ทุกคนคือว่าล้นหัวผมไปเลยสูงกว่าหัวผมไปอีกทุกคนดูดิเยอะมาก อือหือ อื้อหือ โอ้นี่เขาพ่นสีทุกคน
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
ขาไถขาไถ
อ๋อใช่ใช่พี่พวกเด็กๆผมเห็นก็เนี่ยเขาไถอย่างเงี้ยไถก่อนแล้วก็ค่อยมาถีบ
ใช่ ส่งตัวให้ได้ก่อน
อ่าใช่พี่ทรงตัวให้ได้แล้วก็ค่อยมาถีบ
สวยแบบนี้
โอ้โหมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนอีกแล้วครับผมทุกคนวันนี้ผมพามาดูจังจักรยานครับผมทุกคนดูดิข้างหลังผม จักรยานเยอะมากทุกคน โอ้ยนี่ <laughs> มีโอกาสอีกแล้วทุกคนผมก็ได้มาถ่ายให้ทุกคนดูอีกแล้วผมทุกคนดูดิ จักรยานเยอะมาก โหดูดิไฟฟ้าด้วยทุกคน อื้อหือ โอ้โหนี่มันอาณาจักรของจักรยานเลยนี่เนี่ยทุกคน ดูเขาวางเรียงกันดิ อือหือ โหย โหทุกคน ทุกคนดู จักรยานเด็กเล็กอะไรก็มีหมดเลยนะ วางเรียงกันบึ้มบ้ามซัมเบ้เลยครับผมทุกคนดูดิ ดูด้านหลังผมทุกคน นี่มันอาณาจักรจักรยานเลยทุกคน ดูดิ อืม
其实是干直播的，我操！
โอ้โห
ยามาฮ่า นี่มันมาใส่นี่มายามาฮ่า
จักรยานยามาฮ่า
มานี่มานี่มาดูนี่มาดูนี่
โอ้เด็กเล็กเยอะมากเลยเนี่ย โอ้โหทุกคนเยอะมาก อือหือ จักรยานทั้งนั้นเลยทุกคนดูดิ ทุกคนคือว่าล้นหัวผมไปเลยสูงกว่าหัวผมไปอีกทุกคนดูดิเยอะมาก อือหือ อือหือ โอ้นี่เขาพ่นสีทุกคน
นี่มันจะหันนี่เห็นก่อนแล้วก็ นี่นี่ก่อน เดี๋ยวนะ
โอ้โห
ขาไถขาไถ
อ๋อใช่ใช่พี่พวกเด็กๆผมเห็นก็เนี่ยเขาไถอย่างเงี้ยไถก่อนแล้วก็ค่อยมาถีบ
ใช่ ส่งตัวให้ได้ก่อน
อ่าใช่พี่ทรงตัวให้ได้แล้วก็ค่อยมาถีบ
สวยแบบนี้
โอ้โหมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยทุกคนดูดิ สีทองครับผมทุกคนดู หืม เยอะมากทุกคนดูดิ โหมีทุกอย่างเลยพี่ตั้งแต่ปรับเกียร์แล้วก็ไม่ปรับเกียร์ด้วยนะ
ฮะไม่มีอะไร
ตัวนี้พับได้ อันนี้พี่จะเอาเหรอ
น่าจะขอฟรีเนี่ย
พี่สวยพี่ใช่พี่เอาไปไว้ให้ ให้เด็กๆเล่นนะเพราะว่าคนที่ยังทรงตัวไม่ได้เนี่ย ใครถ่ายไปเรื่อยก็ทรงตัวได้แล้ว
น้องให้การพ่นสีด้วยเหรอ เขาส่งประเทศเขาไง
นี่ทุกคนเขาพ่นสีเลยนะ
นี่มันตัดเข้าตู้เลยนะ
ตักตักเลยเหรอพี่
เออตัดเข้าตู้ไอ้ประเทศอะไรไม่รู้นะ
อือหือ
นี่เขาเอาหมดแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าจังอะไรครับ
จีน
อ๋อพี่น้อยบอกแล้วว่าที่นี่เขาเรียกว่าจังคนจีนนะผมทุกคนดูดิ ดูดิทุกคนดู สูงมาก
นี่อะไรประเทศอะไรประเทศอะไร
ผมไม่รู้เลยพี่
ชาติประเทศอะไร
อือหือ
กระด้า ฮะ กระด้า คณะ
โหทุกคนดูดิ โหทุกคนว่าเป็นพันๆตัวนะเนี่ยเป็นหมื่นๆตัวมั้งพี่ เกินหมื่นปะ ผมว่าเกินหมื่นนะ เยอะมาก ทุกคน โอ้สีชมพู สีเหลืองสีฟ้า มีทุกสีทุกคนดูดิ
ขาไถขาไถ
ได้แต่อือหืออย่างเดียวเลยครับผม
ขาไถ ขาไถ
อ๋อนี่แบตอันนี้พวกจักรยานที่เป็นแบตนี่นะพี่
ฮะ
จักรยานที่ต้องใช้แบตเตอรี่
ไหน
เนี่ยแบตเตอรี่
อันนี้ขาไถ
สุดยอด
ขาไถเลย ขาไถ ขาเขาเรียกขาไถเลย
โอ้โห
แต่ผมไม่ไหนวะ
แหล่งรวมจักรยานครับผมทุกคน สุดยอดเลยครับผม โหนี่จะเป็นร้านอาหารมั้งครับผมทุกคนนี่ โอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลยนะผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเราด้วยผมทุกคนช่วยเป็นกำลังใจกันด้วยผม บ๊ายบาย